ครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมมัดนะครับจาก MG เมกา ชัยพฤกษ์นะครับผมวันนี้เราอยู่กับตัว รถ MG S ไฟว์ โมเดลใหม่นะครับชื่อว่ารุ่น X Plus นะครับแน่นอนครับว่า MG S ไฟว์ นะครับก็ได้รับกระแสนิยมมากนะครับเพราะเป็นรุ่นที่แบบว่ารองรับเรื่องของการรับประกันแบตเตอรี่แบบ Lifetime นะครับแต่คันนี้ครับเป็นรุ่นของที่เรียกว่า Plus คำว่า Plus เนี่ยต้องมีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมใช่ไหมครับได้ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับในรุ่นของ X Plus นะครับ ส่วนในของภายนอกนะครับยังคงรูปลักษณ์เดิมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแบบ Adaptive Grille นะครับแล้วก็ในส่วนของตำแหน่งไฟ Daylight ซึ่งอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับและส่วนของไฟหน้านะครับจะเป็นอยู่ในส่วนของตรงกันชนหน้าตรงนี้นะครับผมล้อแม็กนะครับยังเป็นลายเดิมนะครับทีนี้ส่วนที่เพิ่มเติมนะครับมาครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ครับในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเติมมานะครับในส่วนของรุ่น X Plus นะครับ จุดเด่นๆเลยครับที่เห็นได้ชัดนะครับนี่เป็นในส่วนของหน้าจอแสดงผลตรงกลางนะครับซึ่งจะขยายจากเดิม สิบสอง นิ้วครับเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับฟังก์ชันหน้าจอนะครับในส่วนของที่เห็นหลักๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของแถบทางลัดนะครับที่จะอยู่ตรงด้านข้างฝั่งเดิมนะครับปรับมาอยู่ในส่วนของตรงแถบบาร์ด้านล่างในของตัวรถนะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันปลดเกียร์ว่างนะครับแล้วก็การตั้งค่ารถยนต์นะครับประตูท้ายไฟฟ้าแล้วก็ฟังก์ชันปิดเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของปุ่มควบคุมแอร์นะครับก็จะกลายเป็นว่าอยู่ที่หน้าจอนะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับฟังก์ชันนี้ยังใช้งานได้เหมือนเดิมครับเพราะว่าในส่วนของเรื่องของฟังก์ชันในการปรับแอร์นะครับเราสามารถใช้สองนิ้วแค่นั้นเองครับสองนิ้วที่หมายถึงว่าเพิ่มอุณหภูมิครับแค่ลูดขึ้นนะครับส่วนพัดลมเนี่ยลูดไปทางขวาครับเพื่อเพิ่มแรงลมนะครับปัดซ้ายก็จะลดแรงลมนะครับเห็นไหมครับง่ายๆแค่นี้เองครับส่วนฟังก์ชันเสียงนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านข้างนะครับใช้สามนิ้วเหมือนเดิมครับก็คือใช้การลูดลงมาครับเป็นการลดเสียงหรือว่าลูดขึ้นนะครับเพื่อการเพิ่มเสียงครับแต่ในส่วนของคนขับนะครับไม่ต้องห่วงครับยังใช้งานปุ่ม multifunction ได้เหมือนเดิมนะครับเป็นไงบ้างครับการใช้งานง่ายยิ่งกว่าเดิมครับผมถัดมานะครับผมในส่วนของคอนโซลกลางแล้วกันนะครับคอนโซลกลางเนี่ยก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานเนี่ยจะสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมนะครับที่จุดวางแก้วครับจะอยู่ในตำแหน่งด้านหน้าครับซึ่งจะบดบังในส่วนของช่องปรับอากาศนะครับทีนี้ครับพอฟังก์ชันเนี่ยครับปรับเข้ามาอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งวางแก้วนะครับแล้วก็เรื่องของช่องแอร์นะครับมันก็จะ flow มากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้ Wireless Charge มีให้มาเหมือนเดิมครับแต่ช่องเก็บของตรงนี้ครับจะใหญ่กว่าเดิมครับผมนะครับ ถัดมาครับจะเห็นตรงนี้เนาะเดิมทีเนี่ยจะอยู่ตรงแถบล่างหน้าจอนะครับก็ตอนนี้คือเป็นเป็นปุ่มคีย์ลัดนะครับก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันเปิดแอร์นะครับไฟฟ้าด้านหน้าไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟฟ้าด้านหลังครับที่สำคัญครับเป็นปุ่ม home ครับก็คือปุ่มกลับด้านหลังนั่นเองนะครับสงสัยกันใช่ไหมครับว่าตำแหน่งเกียร์หายไปไหนใช่ไหมครับไม่ได้หายไปไหนครับผมตำแหน่งเกียร์ครับย้ายมาอยู่ตรงที่คอครับจะให้ความสะดวกสบายในการใช้งานหรือว่าการปรับเปลี่ยนเกียร์ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็คือจะอยู่ในตำแหน่งของก้านด้านขวานะครับไม่ว่าจะเป็นเดินหน้าถอยหลังนะครับในก้านเดียวเลยนะครับกดเกียร์ park ก็คือกดแค่ปลายก้านแค่ปลายนิ้วสัมผัสแค่นั้นเองครับผมส่วนด้านซ้ายครับจะเป็นในส่วนของการควบคุมไฟเลี้ยวแล้วก็ในส่วนของปุ่มนะครับปัดน้ำฝนทั้งหน้าและหลังง่ายๆครับแค่กดบนปลายก้านนะครับเป็นการฉีดหน้าปัดกระจกด้านหน้านะครับแล้วก็มีฟังก์ชันในส่วนของเปิด auto นะครับกับปัดกับน้ำฝนนะครับส่วนด้านหลังครับเป็นปุ่มสวิตช์ด้านในครับแค่หมุนโยกครับมันจะปัดด้านหลังนะครับส่วนวัสดุหุ้มเบาะหรือว่าภายในครับยังเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการหุ้มแบบ soft touch นะครับจะมีให้เหมือนเดิมนะครับแต่จุดเด่นสำคัญจริงๆแล้วอยู่ตรงที่ตัวเบาะนะครับในรุ่นของ X Plus นะครับถ้าสังเกตง่ายๆนะครับผมตัวเบาะนะครับจะมีฉลุรูมาให้นะครับก็รองรับฟังก์ชันเขาเรียกว่าเบาะเป่าลมเย็นนะครับง่ายๆครับลูกค้าสามารถเข้าฟังก์ชันได้สองแบบอย่างแรกคือกดตรงที่ฟังก์ชันแอร์นะครับหนึ่งครั้งหรือสไลด์หน้าจอลงมาครับก็เลือกเปิดได้นะครับในส่วนของที่เบาะเป่าลมเย็นนะครับแค่นี้ครับตัวเบาะก็จะเป่าลมเย็นให้เราแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับฟังก์ชันเพิ่มมากยิ่งขึ้นใช้งานง่ายขึ้น ด้านท้ายของตัวรถนะครับจะมาพร้อมกับในส่วนของไฟท้ายแนวยาวนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่สำคัญนะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับประตูท้ายไฟฟ้าและเซ็นเซอร์นะครับในส่วนของเซ็นเซอร์การเตือนชนด้านหลังนะครับมีให้ถึงสี่จุดนั่นเองครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะครับสามารถใช้งานง่ายๆครับเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสกดตรงที่ประตูท้ายตรงนี้นะครับหรือเราเฉพาะ รุ่นนี้ครับถ้าเรามีกุญแจกับตัวครับสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับใช้งานง่ายๆเลยครับ ที่เก็บสัมภาระของตัว เอส ไฟว์ นะครับผมสามารถปรับ layer ได้สองระดับนะครับสามารถสอดเข้าไปด้านล่างนี้นะครับเพื่อเพิ่มในส่วนของพื้นที่ใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของม่านบังตาตัวนี้ครับสามารถถอดเก็บที่บ้านได้นะครับหากว่าเราต้องการขนของเยอะๆนะครับหรือเราต้องการพับเบาะนะครับเพื่อแคมปิ้งนะครับสามารถถอดแล้วก็ดึงในส่วนของแผ่นปิดตัวนี้ครับขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแล้วก็พับเบาะนะครับตัวนี้จะให้ความเรียบใกล้เคียงกับตัว Gravity เลยครับผม ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ MG S ไฟว์ X Plus นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับแคมเปญพิเศษวันนี้นะครับผมดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับพร้อมออกรถทุกสีทุกรุ่นนะครับผม ออกออกรถนะครับแถมชุดแต่งรอบคันทุกคันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่เพจ MG เมกา ชัยพฤกษ์นะครับหรือโทรมาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หก ห้านะครับ เอาไว้เจอในคลิปใหม่นะครับผมขออนุญาตตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ